ใช้ skincare ที่มีส่วนผสมของซิลิโคนแล้วทำให้สิวขึ้นจริงหรือเปล่าในคลิปนี้น้องโก้เฉลยคำตอบให้ฟังกันครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้มากับปัญหาคาใจของใครหลายๆคนนะครับนั่นคือปัญหาเรื่องของ skincare กับซิลิโคนครับมีหลายคนสงสัยกันเยอะมากๆครับว่าการใช้ skincare ที่มีส่วนผสมของซิลิโคนเนี่ยแล้วจะทำให้เราสิวขึ้นจริงหรือเปล่านะครับเป็นคำถามที่น้องโก้ได้รับเสมอนะครับเวลาที่รีวิว skincare อะไรไปสักตัวนะครับก็จะมีคนมาถามว่าอันนี้มีซิลิโคนหรือเปล่าอันนั้นมีซิลิโคนหรือเปล่านะครับในคลิปนี้ก็เลยจะมาบอกให้ฟังกันครับก่อนแรกนะครับน้องโก้ขอเฉลยคำตอบก่อนละกันนะครับว่า skincare ที่มีส่วนผสมของซิลิโคนทำให้สิวขึ้นจริงหรือเปล่านะครับต้องบอกว่ามีส่วนทั้งจริงแล้วก็ไม่จริงครับทำไมถึงพูดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับสำหรับใน skincare ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่นะครับเขาจะมีส่วนผสมของซิลิโคนอยู่แล้วครับซิลิโคนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็เขาสามารถเปิดให้ใช้ได้นะครับแต่ต้องใช้ในปริมาณที่มีความเหมาะสมเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมแต่เรามาดูกันว่าถ้ามันไม่ดีมันไม่มีประโยชน์เขาจะใส่มาทำไมแสดงว่ามันจะต้องมีประโยชน์ใช่ไหมครับข้อแรกเลยคือซิลิโคนนะครับจะช่วยทำให้เนื้อ texture ของสกินแคร์เนี่ยนะครับเวลาที่เราทาลงบนผิวแล้วมันจะเรียบมันจะเนียนมันจะลื่นไปกับผิวได้อย่างง่ายมากๆถ้าคุณผู้ชมใช้สกินแคร์สักตัวนะครับแล้วลองดูว่าเวลาเราเกลี่ยเนี่ยมัน smooth กับผิวจังเนื้อสัมผัสมันดีจังนะครับอันนี้ให้เดาไว้เลยว่าเขาใส่ซิลิโคนมาครับและข้อที่สองนะครับความดีงามของเจ้าตัวซิลิโคนคือมันทำให้เนื้อ texture ของ product ของเขาอะครับมันมีความนุ่มขึ้นมันมีความลื่นขึ้นเวลาที่เราใช้มันก็ไม่เหนียวไม่เหนอะหนานะครับแล้วก็รู้สึกว่าสบายผิวจังมันซึมลงสู่ผิวดีจังนะครับที่แท้มันเป็นการที่เคลือบอยู่บนผิวนั่นเองนะครับและข้อที่สามข้อนี้มีประโยชน์มากๆนะครับจะช่วยชำระล้างความผิดของซิลิโคนได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับนั่นคือเจ้าตัวซิลิโคนที่โมเลกุลดีๆเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าเขาจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเคลือบชั้นผิวของเรานะครับปกป้องความชุ่มชื้นไม่ให้ระเหยออกไปแล้วก็ปกป้อง skincare เนี่ยให้อยู่บนผิวเราได้ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับซิลิโคนนะครับที่เราจะเห็นกันบ่อยๆนะครับที่อยู่ในสกินแคร์ทั้งหลายเลยนะครับนั่นคือเป็นซิลิโคนที่เป็นโมเลกุลขนาดเล็กนะครับเราจะมีชื่อเรียกเขาว่าไดเมติโคนครับคุณผู้ชมลองไปพลิกดูฉลากนะครับดูฉลากวะ ดู ingredient นะครับดูว่ามีไดเมติโคนหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่เขาจะใส่เจ้าตัวนี้มาซึ่งมันมีความปลอดภัยกับผิวนะครับนี่แหละครับเป็นคำตอบว่าซิลิโคนไม่สามารถทำให้เกิดสิวได้เพราะว่ามันเป็นโมเลกุลขนาดเล็กนั่นเองนะครับแต่โมเลกุลขนาดใหญ่นะครับที่เป็นซิลิโคนมันก็มีนะครับตัวนี้แหละครับที่ทำให้เกิดสิวซึ่งมันอยู่ในเจ้าพวกเมคอัพนั่นเองครับอย่างเช่นรองพื้นหรือว่า primer นะครับเจ้าพวก primer นี่แหละตัวดีนะครับเพราะว่ามันจะไปเคลือบชั้นผิวนะครับทำให้ผิวที่ขรุขระเนี่ยดูเรียบเนียนมากขึ้นเจ้าตัวนี้นะครับเป็นซิลิโคนที่เป็นโมเลกุลใหญ่ สามารถก่อให้เกิดสิวเกิดการอุดตันได้ แล้วก็ที่อยู่ในรองพื้นก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆนะครับหรือว่ามีการอุดตันได้ง่ายมากๆ
ฉะนั้นเข้าใจกัน
แล้วก็มั่นใจว่าไม่ว่าจะซิลิโคนโมเลกุลเล็กใหญ่อย่างที่น้องโก้บอกนะครับยังไงมันก็เกิดสิวนะครับฉะนั้นน้องโก้ก็แนะนำว่าให้คุณผู้ชมนะครับเลือก skincare ที่เขาเขียนไว้เลยว่า no silicone หรือว่าปราศจากซิลิโคนนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการลดโอกาสการอุดตันของสิวได้นั่นเองครับเป็นยังไงบ้างคะสำหรับในคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าน้องโก้จะเอาอะไรมาฝากคุณผู้ชมแบบนี้อีกนะครับสำหรับในคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย